สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับช่องวิทยาพลังงานทดแทนนะครับผมสิ่งที่ท่านเห็นตรงหน้าก็คือครับถ่านอัดนะครับผมไบโอชาครับบายวิทยาพลังงานทดแทนนะครับผม เป็นถ่านอัดจากไม้ไผ่แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ของเราใช้เตาอบถ่านนะครับ ไบโอชานะครับผมดูครับ ถ่านสวยงามเลยครับผม สุดยอดครับ
ไอ้ต้นเกิดมา
สนใจสอบถามได้นะครับ ศูนย์ แปด ศูนย์ สอง สอง ห้า เจ็ด หก เจ็ด เก้า ครับ วิทยาครับผม หรือว่าเตาอบถ่านนะครับ ก็มีขายนะครับผม หรือว่าเตาอังโลนะครับ นี่ครับ เป็นถ่านไม้ไผ่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผม สนใจสอบถามได้ครับ ศูนย์ แปด ศูนย์ สอง สอง ห้า เจ็ด หก เจ็ด เก้า ครับ คลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนครับ สวัสดีครับ
ยิ้มหวาน